วัสดีครับทุกคนใน อี พี ที่แล้วเนี่ยเราเรียนเรื่องของกฎของโอห์มเนาะผมก็อธิบายกฎของโอห์มนะว่ามันมีความสัมพันธ์ ของ V กับ I อย่างไรนะผ่านตัวต้านทานนั่นเองนะครับ V เท่ากับ ไอ อาร์ นะมันมีที่มาอยู่ และก็วันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ KVL KVL ก็คือการอนุรักษ์พลังงานเนาะการอนุรักษ์พลังงานเนื่องเนื่องจากว่าพลังงานมันไม่หายไปไหนนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรของมันคือซิกมา V เท่ากับศูนย์เนาะ V ก็คือแรงดันในลูปใดๆนะไม่ว่าลูปคุณจะวนยังไงนะ มันจะทำให้ผลลัพธ์ของแรงดันเป็นศูนย์เสมอ แต่ว่าก่อนที่คุณจะใช้สูตรนี้ได้เนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าวงจรเนี่ยมีแรงดันบวกลบห้าโวลต์นะแล้วก็มีตัวต้านทาน อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง นะสองตัวต่อแบบอนุกรมกันอยู่ ทีนี้เขาจะไม่ให้ขั้วขององค์ประกอบทุกตัวมา เราจะต้องเข้าใจกฎของโอห์มนั่นเองนะซึ่งตะกี้เนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องกฎของโอห์มใช่ไหมว่ามันมีความสัมพันธ์กันนะ R มันเป็น passive element เนาะมันจะต้องทำให้กระแสไหลจากศักย์สูงไปยังศักย์ต่ำแต่ว่าตอนนี้ในวงจรเขาไม่ให้กระแสมา ทีนี้เราก็จากความรู้ที่เรามีนะ เราก็ต้องมานั่งดูว่าเฮ้ยกระแสไหลออกจากขั้วบวก กระแสไหลออกจากขั้วบวกใช่ไหมอ่า I ไหลออกทิศนี้ ดังนั้นทำให้เราได้ศักย์ของตัว อาร์ หนึ่ง นะบวกลบนะบวกอยู่ทางซ้ายลบอยู่ทางขวา อันนี้ให้เป็น วี หนึ่ง เนาะแล้วก็ อาร์ สอง ก็เหมือนกันนะเพราะว่ากระแสมันไหลผ่านทะลุไปเลยนะครับก็จะออกมาเป็น วี สอง ทีนี้เราได้ขั้วของตัวแรงดันหมดทุกตัวแล้ว เราก็มาเขียนสมการเลยนะครับมันก็จะเป็นลบห้าอ่าลบห้าบวกกับ วี หนึ่ง บวกกับ วี สอง เท่ากับศูนย์แค่นี้เลยนะครับง่ายๆเลยไม่ยากเลยถูกปะแต่ว่าเราต้องเข้าใจกฎของโอห์มก่อน ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจกฎกฎของโอห์มคุณก็จะมาเขียนทิศทางของแรงดันไม่ถูก พอเขียนขั้วของแรงดันไม่ถูก คุณก็จะไม่สามารถที่จะสร้างสมการได้ถูก เมื่อคุณสร้างสมการได้ไม่ถูก จะทำให้คำตอบของคุณไม่ถูกนั่นเอง